วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะข้าราชการและประชาชนจังหวัดพิษณุโลกและจากจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างพร้อมเพรียง โดยพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สาม กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราช พระประธานที่ประดิษฐานในวิหาร เสร็จแล้วทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส และพระรูปพระพี่นางสุพรรณกัลยา ทรงกราบ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ หรือวัดพระพุทธชินราช ไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัย และเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิม เนื่องจากพบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัย ว่าประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพญาลิไทยแห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงสร้างขึ้นต่อมาปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร ภายในวัดมีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญ อาทิ พระวิหารพระพุทธชินราช เป็นวิหารทรงโรง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัยตอนปลาย มีขนาดหน้าตักกว้าง ห้าศอก หนึ่งคืบ ห้านิ้ว สูง เจ็ดศอก มีพุทธลักษณะงดงาม และเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาช้านาน องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช สวมนพรัตน์สังวาลสายทองคำ ที่ประชาชนจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร นพรัตน์สังวาลพระพุทธชินราชเส้นทองคำ สลักดุลมือ ประดับพลอยและทองคำ น้ำหนักรวม สิบสาม กิโลกรัม ปัจจุบันพระพุทธิวงศมุนีเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา เจ็ดสิบสี่ รูป สามเณร สองร้อยยี่สิบ รูป จากนั้นเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเสร็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก โดยมีประชาชนพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ไปยังอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมือง ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตร ทรงกราบ ทรงศีล จากนั้นทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นอิฐ ทอง นาคเงิน และแผ่นศิลาฤกษ์ และทรงวางลงในหลุมและทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเดิมมีชื่อว่าศาลมณฑลพิษณุโลก สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นอาคารไม้ทรงสี่เหลี่ยมชั้นเดียวยกพื้นสูง ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อจากศาลมณฑลพิษณุโลก เป็นศาลจังหวัดพิษณุโลก กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์ โดยใช้องค์ประกอบสถาปัตยกรรมทางภาคเหนือตอนล่าง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สีขาวทั้งหลัง สูง สี่ ชั้น ขนาด สิบสี่ บัลลังก์ เพื่อรองรับการขยายงานและปริมาณคดีที่เพิ่มขึ้น เหมาะสมที่จะใช้เป็นสถานที่ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชน สมแก่เกียรติศักดิ์แห่งสถาบันศาลยุติธรรม ซึ่งใช้อำนาจตุลาการภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ โดยเปิดทำการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีอำนาจการพิจารณาพิพากษาคดีในท้องที่จังหวัดพิษณุโลก เก้า อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอชาติตระการ อำเภอนครไทย อำเภอเนินมะปราง อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอบางระกำ อำเภอพรหมพิราม อำเภอเมือง อำเภอวังทอง และอำเภอวัดโบสถ์ ปัจจุบันได้นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและคู่ความในคดี โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยประชาชนสามารถดำเนินคดีได้หลายช่องทาง เช่น การยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-filing และการขอไกล่เกลี่ยออนไลน์ โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปยังพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงวางพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายสักการะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก และได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อธิบดีผู้พิพากษาภาคหกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิษณุโลก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นศิลา เพื่อส่งลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย